สวัสดีจ้า วันนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆเจ็ดโมงเกือบ <laughs> ยังไม่ถึงเจ็ดโมง เบิ่งผิดเบิ่งผิดพี่น้อง สิเข้าเจ็ดโมงจ้า อีกประมาณสิบสองนาทีสิเจ็ดโมงนะจ้า ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตก โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่ตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ ฝนตกรินปรอยๆจ้ะ โอ้ย มันตกใส่ดอกบักม่วงให้ ดอกม่วงพอดีกับดอกส้มโอจ้ะ ทำความสะอาดรถให้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเสื้อผ้าเด็กน้อยลืมเก็บพี่น้อง สงสัยต้องไปตากใหม่ซะแล้ว โอ้ยแต่เหลือตนคัก ลืมเก็บ อันนี้ก็สิได้ตากใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิ่งดู เป็นไดจ้า ทางบ้านฝนตกบ่พี่น้อง ทางบ้านฝนตกบ่ อืม พอดีดอกบักม่วงก็ได้ อั่น น้ำฝนพอดีเนาะ ก็สิเก็บ เบิ่งผักจุดน่ะ เป็นไดผัก คือน้ำฝนพอดีเลย ดีแล้วบ่ได้หดจ้ะ ดีแล้วบ่ได้หด ชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำ ผักก็สิโพด สิโพดน้ำโพดเด้อนั่นน่ะ กำลังเขียวชอุ่มเนาะจ้ะ ผักชีนั่นน่ะ อยู่หนานเขียวๆน่ะ ผักชีอยู่หนานนั่นทางนั้น ไปเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง ไป อืม ตื่นแล้วเหรอครับ ทำอะไรครับเนี่ย เอาทิชชู่มากินอะไรนี่ สวัสดีตอนเช้าจ้า น้องบุญมี เอาทิชชู่มากินทำไมนี่หืมทิชชู่น่ะกินอ่ะ โอ้ ดูสิ เต็มเลยเนี่ย เอามาดู เอามาจากไหนนี่หืมดู โอ้ มานอนอะไรบนนี้เนี่ย ดูสิ โซฟาแม่น่ะ ดู นี่ลูกชิ้นทำไมไม่กิน เอาลูกชิ้นมาให้ทำไมไม่กิน ไม่หิวเหรอ มันไม่หิวเหรอ มานอนเทิงหมอนยังดี น้องหมานี่ก็เลย นอนสบายเลยเนาะ ฝนตก ฝนตกแรงด้วยพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามาเฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อนี้ตุ๊กสิพาเฮ็ดแนวกินนะจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่อม เฮ็ดอ่อมปลาดุกจ้ะ กล้องเราคือเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม ตั้งกล้องใหม่ก่อน อืม อ่อมปลาดุกนะจ้าพี่น้อง เตรียมผักชีลาวมาแล้ว มะเขือจ้ะ ปลาดุกจ้า ผักชีซื้อกัน ต้นใหญ่ๆจ้ะ หอมหอมพี่น้อง หอมผักชีจ้ะหอมผักชี ปอกบักเขือเนาะจ้ะ ทาเงินปอกเนาะจ้ะ กล่องตกพี่น้องโอ้เนาะ บักพริกอ่อนจ้าใส่บักพริกอ่อน อัน ใส่ตะไคร้จ้ะบ่มีตะไคร้เนาะใส่พริกอ่อนแล้วก็พริกกระเทียมจ้ะ พริกกระเทียมซ้ำนี่ล่ะ หมอกันพี่น้อง ใส่บักพริกนะจ๊ะใส่บักพริกตำบักพริกตำกระเทียมลงไป เดี๋ยวจุกก็สิใส่ พริกหน่วยไปพร้อมนะจ๊ะ ใส่พริกหน่วยไปด้วย จ้ะ รอน้ำเดือดเนาะ น้ำเดือดเราจึงค่อยใส่ ปลาใส่บักเขือลงไป ว่าท่านไหนใส่เกลือนะจ๊ะ ไม่ใช่ใส่เกลือก่อนเนาะลืมใส่เกลือบ้างหันที่กับเขาแล้วลืมใส่เกลือ รอน้ำเดือดนะคะรอน้ำเดือดก่อน เดี๋ยวจังค่อยสิมา หนีต่อว่าสิเอ่อ ลวกอันนี้นะจ๊ะ ลวกผักสะเดาจ้ะ ได้ผักสะเดามา ไปเก็บอยู่บ้านนี่แม่มาจะยอดอ่อนๆนี่ เก็บมาเองเลย ขึ้นปีนเก็บเองเลยนี่จ้ะ ใส่ปลาลงไปนะจ๊ะนี่ วันนี้เราก็จะกิน อ่อมปลาดุกกันนะจ๊ะอ่อมปลาดุก ใส่ปลาลงไปก่อนนะจ๊ะต้องค่อยใส่บะเขือ ใส่บะเขือตามหลังไป บรรยากาศก็ดีดีจ้ะตื่นเช้ามานี่ก็ฝนตกเลยก็เลยเออเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าเลย นึกหิวข้าวจ้ะเมื่อคืนบ่ได้กินข้าว เมื่อคืนบ่ได้กินข้าวนะจ๊ะก็เลยเอ่อ นึกอยากกิน อ่าพอดีบ่มีหอมไอ้หอมหน่อยนะจ๊ะก็เลยใส่หอมญี่ปุ่นแทนนะจ๊ะ หอมญี่ปุ่นใส่ไปแทนไม่เป็นไรอันนี้ก็คือหอมคือเก่าเนาะอันหมอนี่ก็สิว่าสิลวกผักกระเดาจ้ะ นี่ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ต้องล้างอีกดอกล้างแล้วต้องค่อยแช่ตู้เย็นนะ เอาไว้ เอาไว้จักสามสี่หยอดจ้ะเอาไว้จะกินดิบน้ำ โอ้ยปลาหมอติดนั่นนี่โอ้ย ปิดปิดไว้จะข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะ ปิดผักกระเดาก่อน ตื่นเช้ามาฝนตก แห้งเสยแต่ว่ามื้อคืนก็บ่แห้งจ้ะมื้อคืนก็สีลิ่นๆเนาะ มื้อคืนมื้อคืนรินปรอยๆมื้อเช้ามาก็ตกแบบอย่างแห้งเลย เดี๋ยวอั่นสักจักสองสองนาทีนะคะสองสามนาทีก็จะจั่งค่อยสิปิดแก๊สเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปอั่น จุ่มใส่น้ำน้ำเย็นจ้ะมันจั่งค่อยบ่ขมเพิ่นว่าซั้น ใส่บักเขือจ้ะ บักเขือหลายมื้อโพดเลยดำ แช่ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยดำ ปิดฝาไว้จักคราวก่อนเนาะจ้ะ นี่ก็ผักกระเดาได้ที่แล้ว ผักกระเดา เดี๋ยวไปแช่ใส่น้ำเย็นกันจ้ะ เพิ่นบอกว่ามันจั่งค่อยบ่ขมจ้ะ ใส่ผักลงไปจ้า ใส่ผักชีลงไปเลย คนจักหน่อยจ้ะ ปิดฝาก่อนนะจ้ะ ปิดฝาไว้จักพักเนาะจั่งค่อยมาปรุงนะจ้า ใส่ผงชูรสจ้าใส่แป้งนัวใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ตามด้วยน้ำปลาร้าแซ่บนัว จะประมาณ บวกหนึ่งจ้ะ น้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าใส่เกลือลงไปแล้ว อืม ส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขาดแต่ผักอีตู่จ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอก คนๆจักหน่อยจ้ะ คนให้น้ำมันนี่จักหน่อยเนาะ อืมหอมหอมหอม ชิมก่อนเนาะจ้ะ อืมแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ปิดฝาจ้ะ ลืมให้พี่น้องเบิ่ง จ้า น่ากินบ่จ้า อ่อมปลาดุกจ้า พี่น้อง โอเคจ้า คลิปนี้ก็จังได๋ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ้า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอ่อให้กำลังใจจุบสาวสุรินทร์กันเองนะจ้ามื้อนี้ก็เอ่อ มาพาพี่น้องเฮ็ดอ่อมปลาดุกแต่เช้าเลยนะจ้าตั้งแต่ เจ็ดโมงยังว่าถึงถึงเจ็ดโมงค่ะพอดีตื่นเช้านำนะฝนตกจ้ะก็เลย อยากข้าวหิวข้าวจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้กินข้าวนะจ้ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายส่ำนี้นะจ้าสวัสดีจ้า